เราไปดูกันต่อกับเรื่องของปากท้องพี่น้องประชาชนค่ะที่ทางกองทัพภาคที่สามนะคะก็ได้มีการจัดให้มีการทำศูนย์เรียนรู้พันธุ์ปลาน้ำจืดนะคะเพื่อนช่วยเพื่อนเป็นต้นแบบสร้างอาชีพสร้างรายได้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ที่ศูนย์เพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะพันเอกรุ่งคุณมหาปัญญาวงศ์โฆษกกองทัพภาคที่สามกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามได้มีการแถลงข่าวว่าสืบเนื่องมาจากวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชดำริกับแม่ทัพภาคที่สามณศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริตำบลโป้งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายให้หน่วยงานทหารนั้นดำเนินการเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดพื้นเมืองที่เหมาะสมกับพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างมาแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ที่สนใจที่ขอพระราชทานพันธุ์ปลาค่ะทางด้านของกองทัพภาคที่สามก็เลยได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์เพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างขึ้นซึ่งก็เป็นการผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อพระราชทานให้กับพี่น้องประชาชนจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้การผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดให้แก่กำลังพลครอบครัวแล้วก็ประชาชนที่สนใจนะคะให้ได้เข้ามาศึกษาดูงานแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพเพื่อที่จะสร้างรายได้ต่อไปได้ในอนาคตค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งทั้งนี้นะครับการดำเนินโครงการก็จัดตั้งกันมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ จนถึงปัจจุบันก็มีการผลิตพันธุ์ปลาพระราชทานรวมทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ ตัว ก็ประกอบไปด้วยนะครับปลานิลจิตรดาอยู่ที่ สองล้านห้าแสนสามพันสี่ร้อยห้าสิบ ตัว ปลาสลิดครับ เจ็ดหมื่น ตัว ปลาช่อน หนึ่งหมื่น ตัว ปลาหมอไทยพันธุ์ชุมพรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ตัวปลาหมอพันธุ์นี้คือตัวใหญ่มากนะคุณ แล้วก็นิยมทานกันด้วยนะครับ
เคยเห็นอยู่เหมือนกันคุณ ใหญ่กว่าฝ่ามือดิฉันอีกนะ
ถูกต้องเลยครับ พร้อมได้มีการพระราชทานพันธุ์ปลาแต่ละชนิดอีกนะครับ รวมทั้งสิ้น สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ตัว สำหรับประชาชนที่สนใจนะครับ สามารถมาศึกษาเรียนรู้เพื่อนำไปประยุกต์ในการประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ด้วย
อืมนี่นอกจากที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยนะเขาก็ยังมีการแจกให้ด้วยถ้าเกิดสำหรับประชาชนที่สนใจนะคะใครก็ตามที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามได้นะคะที่ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสค่ะ
นี่ ครับ โอ้ปลาตัวใหญ่มากด้วยนะครับ คุณผู้ชมอ่ะไปดู